ตอนนี้ผมอยู่ที่ตะวันนานะ ตรงนี้ก็จะเปิดโซนใหม่ตรงนี้ป่ะเนี่ย มีของขายนิดๆหน่อยๆนะ มีอยู่ร้านสองร้าน ยังไม่มีร้านไหนเลย ซึ่งฝั่งนี้เขาปิดอยู่นะ เขาจะปรับปรุงใหม่หรือเปล่า น่าจะปิดปรับปรุงใหม่อีกฝั่งหนึ่ง มีสแลนสีเขียวเต็มเลยครับผม น่าจะปรับโฉมใหม่แน่เลย และตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารนะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งมาจากหลังเดอะมอลล์นะ ก็จะเจอโซนอาหารก่อนเลย คนงงหลังเดอะมอลล์ตรงไหนวะ นู่นไง เดินจากตรงนู้นแหละหลังเดอะมอลล์ ซึ่งเขาปรับมีจุดให้นั่งนะ แบบใกล้ชิดธรรมชาตินะ ก็ตกแต่งเป็นธรรมชาติสีเขียวนะ เนี่ย ซึ่งตรงนี้นี่ ปิดสแลนเนี่ย หมดเลยอะ ข้างบนนะ โล่งครับผม เห็นปะ เห็นปะ โล่งอะ ตรงนี้ครึ่งหนึ่งครึ่งหลังเนี่ย ซึ่งมันก็เงียบเหงามานานแล้วแหละตรงนี้ ก็น่าปรับโฉมใหม่ให้มันดูไฉไลกว่าเดิมแน่เลย ผมว่านะ เพราะว่าของเดิมก็เงียบอยู่ เนี่ย นี่ก็เงียบอยู่นะ ก็คนน้อยอยู่นะ เงียบทุบ ปกติเมื่อก่อนตะวันนาคนเยอะนะ เยอะจะตาย แต่ตอนนี้เงียบเนี่ยดิ เนี่ย ก็มี อ่า ก็เรียกว่า รองรับร้านค้าได้เป็นพันกว่าร้านนะ แต่ตอนนี้อยู่ไม่ถึงครึ่ง เนี่ยตรงนี้ก็ยังมีขายอยู่ข้างหลังเนี่ย โซนนี้ก็ยังมีนะ จุดแดงจุดดำเนี่ยแน่นอยู่ ตรงนี้เมื่อก่อนแน่นเนี่ย เดินผ่านไม่ได้เลยตรงนี้ ตอนนี้โล่งเงียบกึบ เงียบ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  นะ วังเวงจัง ร้านรวงตรงนี้ไม่มีสักร้านหนึ่งครับผม ข้างเนี้ย เมื่อก่อนจะแน่นนะ คนที่มาเคยเดินตะวันนาจะรู้ว่าตรงนี้แน่นมาก ยากเลยอะ แต่ตอนนี้ร้านหายเกลี้ยง เกลี้ยง เกลี้ยงจริงๆ ไม่มีสักร้านหนึ่ง อ่ะ เกลี้ยงครับผม เกลี้ยง เกลี้ยง ดูสิ แต่ดีก็ยังมีเปิดไฟอยู่นะ ไม่ให้มืดมาก เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า โอ้ ตรงนี้ทำไมคึกคักจังตรงนี้ ทำไมคึกคักอ่ะ ก็มีงานอะไรเนี่ย คึกคักอยู่ ข้างในร้านก็ไม่มีเหมือนกันนะ มีตรงกลางนิดหน่อย อ่า ตรงนี้ร้านเยอะอยู่ เขาก็มีงาน surfboard หรือเปล่า เนี่ยคนเล่น surfboard มากันเต็มเลย เงียบนะ ตรงนี้ล่ะ เงียบกริบ แต่โซนข้างหน้าก็ยังมีของขายอยู่นะเต็มเลยเนี่ยเป็นคลิปจอบเบ็ดตลกเบ็ดตะเล็ดนะแล้วก็ร้านทำเล็บโซนข้างหน้าครับผม ถือว่าข้างหน้ายังแน่นอยู่แต่ข้างใน กรวงโปร ของขายเยอะอยู่ข้างหน้า หน้าตู้คีบ ก็มีข้างหน้าวสันก็มี มีเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้น ซึ่งออกข้างหน้าก็ใกล้กับสถานีบางกะปินะ ผมว่าน่าจะแบบคึกคักนะเพราะติดรถไฟฟ้าด้วยอ่ะถ้าพัฒนาใหม่คนน่าจะมาเดินเยอะนะ เพราะติดรถไฟฟ้าด้วยคนมารถไฟฟ้ากันเนี่ยนี่คนแน่นมากเลยด้วยข้างหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นตลาดตอนเย็นนะ ที่ก็มาขายของกันช่วงนี้มีคนละครึ่งด้วย แน่นทุกร้านเลยร้านไหนมีคนละครึ่งร้านนั้นคนจับจ่ายเยอะครับผม อืม พอแล้วคนละครึ่ง ขายดี ครับผม ตะวันนา